หน่วยข่าวกรองของสหรัฐก็ประเมินสถานการณ์การสู้รบในซูดานนะคะว่าน่าจะลากยาวและขยายวงกว้างเพราะว่าคู่ขัดแย้งต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าจะเอาชนะอีกฝ่ายได้และอาจจะนำกองกำลังจากต่างประเทศเข้าไปร่วมต่อสู้ด้วยนะคะขณะที่วิกฤตของผู้คนอพยพก็ยังเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างมากค่ะ
الإجلاء التي نفذتها الفرقاطات العسكرية الأجنبية أو كذلك السفن التجارية الأجنبية هي
ท่าเรือในเมืองเจด้าของซาอุดีอาระเบียยังคงมีเรือ
اعتبر الاشتباك فيه الأعنف.
ที่รับผู้อพยพจาก sudan เข้า
طبعا اليوم نحن نتحدث
มาจอดเทียบท่าอย่างต่อเนื่อง
عن
โดยเรือ ของกองทัพเรือ
جنسيات كما تحدثت عن هناك.
สหรัฐได้นำผู้อพยพชาวอเมริกัน sudan
يومه العشرين الاشتباكات
มาถึงท่าเรือโดยปลอดภัย
تجددت.
เช่นเดียวกับพอร์ตซูดาน ประชาชนจำนวนมากจากหลายสัญชาติ ยังคงเฝ้ารอที่จะอพยพออกจากซูดาน ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษ ประกาศยุติภารกิจอพยพประชาชนออกจากซูดานแล้ว หลังจากนำคนออกมาได้มากกว่า 2,450 คน ด้วยเที่ยวบิน 30 เที่ยว และนี่ถือเป็นการอพยพประชาชนครั้งใหญ่ที่สุด และใช้เวลานานที่สุดในบรรดาชาติตะวันตก ชาวต่างชาติบางส่วนที่อพยพออกจากซูดานและกลับถึงประเทศแล้ว ได้เปิดเผยถึงประสบการณ์อันเลวร้ายที่พวกเขาต้องพบเจอ อย่างนักศึกษาหญิงชาวไนจีเรียคนนี้ที่ติดอยู่ในหอพักในมหาวิทยาลัยนานาชาตินานหลายวัน ขณะที่การเดินทางออกจากซูดานกลายเป็นประสบการณ์เลวร้าย
It was very difficult because at first when they packed us from Khartoum to the Egyptian border and Sudan, we suffered there because we spent 7 days there. We spent 7 days there feeding ourselves, and the place is unhygienic for our health. We just managed to live there because it's just a matter of do or die. So we just manage and live there. But it was a very difficult situation that I've never encountered it in my life.
เช่นเดียวกับชายชาวซิมบับเวคนนี้ที่ทำงานอยู่ในซูดาน และติดอยู่ที่นั่นพร้อมกับภรรยาและลูกชายวัย2 ขวบ โดยไม่มีทั้งไฟฟ้าและไม่มีอินเทอร์เน็ต ทำให้ไม่สามารถติดต่อกับสถานทูตหรือครอบครัวได้ ในขณะที่อาหารและน้ำมีเหลืออยู่ไม่มาก ซึ่งพวกเขาต้องเก็บไว้ให้ลูกชายกิน หลังผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์มีข่าวว่าทางสถานทูตได้จัดให้ชาวซิมบับเวเดินทางไปพร้อมกับขบวนรถขององค์การสหประชาชาติหรือ UN เพื่อเดินทางไปที่พอร์ตซูดาน ซึ่งที่นั่นพวกเขาได้ขึ้นเรือบรรทุกสินค้าไปลงที่ซาอุดีอาระเบีย
For the next 7 days, it was straight gunfire, bombings, shells dropping on people's buildings 24/7. It was actually a terrifying and traumatic experience for us. Everything that we had was being saved for this little guy. Up until there was one time when our building was then hit by several bullets. That's when we decided to take shelter in another neighborhood.
ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองของสหรัฐระบุว่าจากการประเมินสถานการณ์เชื่อว่าการสู้รบในซูดานจะลากยาวและอาจจะขยายวงกว้างออกไปในภูมิภาค เนื่องจากทั้งกองทัพซูดานและกองกำลังกึ่งทหารต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าจะใช้กำลังเอาชนะได้ ในขณะที่การเจรจาจะทำให้พวกเขาได้ประโยชน์เพียงเล็กน้อย ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจะพยายามดึงการสนับสนุนจากภายนอกประเทศ และหากทำได้สำเร็จจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมที่แต่เดิมก็ย่ำแย่อยู่แล้ว ซึ่งการสู้รบในครั้งนี้ทำให้หน่วยงานด้านมนุษยธรรมไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่จึงคาดว่าจะมีผู้อพยพออกจากซูดานจำนวนมหาศาล ส่วนบรรยากาศในกรุงคาทูเมืองหลวงของซูดานตอนนี้ขาดแคลนไฟฟ้าอย่างหนัก และมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ชาวบ้านต้องนำโทรศัพท์มือถือไปชาร์จที่หน่วยงานของรัฐบาลซึ่งเป็นสถานที่เพียงไม่กี่แห่งที่ยังพอมีพลังงานให้ใช้
والله الاتفاق ده سمح خلاص بعدين.